อ๋อสวัสดีครับชาว gaming โอ้ยช่วงนี้ งานเข้าพี่ ก็ไม่ค่อยมาว่างเล่นกับน้องๆเลยเนาะ โอ้แต่ไม่เป็นไรก็ให้เจ้าแมนมาเก็บข้อมูลมาให้ครับ วันนี้เราจะมาดูสายตี สายฆ่าตัวหน้ากันเนาะอืมที่น้องๆขอให้ทำ ทำคลิปมาให้ดูหน่อยก็ เดี๋ยววันนี้ก็เป็นสายแรกก็เป็นสายตี combo เนาะสายตี combo สายตี combo มีใครมามั่งก็มี จอร์จวอชิงตันนะครับแล้วก็นาธาเนียนนะครับและแคซิเบียเนาะ เออ skill แรกที่เขาใส่ก็เป็น สงครามยืดเยื้อเนาะหลังจากโจมตีเนาะจะสร้าง damage INT โหนี่ถ้าไปเจอพวกโง่ๆนี่ damage แรงมากเลยนะ อืม เอ้ยเอา skill ติด skill ติดตัวเขาไม่ต้องพูดถึงนะครับหมายความว่าเห็นอยู่แล้วว่าเป็นนาธาเนีย skill สองเขาเป็นดึงพลังแข็งแกร่งเนาะ หลังจากโจมตีพื้นฐานเนาะจะสร้าง INT damage ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อืม แล้วก็ skill หนึ่งของทัพกลาง นาธาเนียนี่ก็เป็นกระหน่ำแหลกเนาะ ในสาม turn แรก จะเพิ่ม damage ที่เริ่มปะทะของพันธมิตรสองรายได้รับ จาก INT นะอาจจะเพิ่ม damage ขึ้นไปจะเป็นมันสี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เนาะ ชิงลงมือสาม turn แรกมีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะปลดอาวุธอันนี้เอาไปแก้สายตีด้วยกันนะเอาไปแก้สายตีด้วยกัน ส่วน skill ของไอ้แคซิเบียนี่เขาเป็น ดาบผู้พิทักษ์ ในสี่ turn แรกจะลด damage passive ที่สร้างลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไปวางทับหน้าจะเป็นสถาสถานะหยุดไม่อยู่นะครับก็คือป้องกันเป็นใบ stun เนาะ อืม แล้วมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลบ debuff สู้รบทั้งหมดของตัวเองแล้วเพิ่ม Attack อันนี้ครับ เพิ่ม Attack อันนี้เจ๋ง ให้แก่ แม่ทัพฝ่ายพันธมิตรนานหนึ่ง turn ก็คือเพิ่ม Attack Attack Damage ให้จอร์จเป็นคิตันโดยตรงเลย อันนี้เพิ่ม Attack Passive Damage แล้วก็ เอ จี นะ สี่สิบ แล้วจะเป็นฝ่ายโล่งเริ่มลงมือจอ ในแต่ละ turn ในแต่ทุก turn นะครับโดยไม่สนโดยไม่สน เอ จี คือยังไงก็ตีก่อนแน่นอน เอ่อ damage ที่เขาสร้างนะครับไปดู damage ที่เขาสร้างกัน damage ที่เขาสร้างมามาจากแม่แม่ทัพตัวตรงไง แม่ทัพนะครับสร้าง damage ถึง สองหมื่นสี่พัน แล้วก็มี heal ขึ้นมา เจ็ดพันหกร้อย ด้วย อืม จากสงครามยืดเยื้อเนาะ ได้ heal จากสงครามยืดเยื้อ ฝั่งนู้น แม้จะเป็นสายเบรกนะครับ อย่า แต่ว่าตัวหน้าตายไว ตัวหน้าตายไวนะครับ ตัวหน้าตายไว ก็เบรกไม่อยู่ <laughs> ไม่ได้เป็นสายเบรก แต่ตอนว่าตายไวก็เบรกไม่อยู่ครับ เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกเหมือนเหมือนอะไร เหมือนโดมิโนเนาะ คือถ้าตายตัวหนึ่งมันจะล้มไปเป็นคลื่นเลยอ่ะ อืมการต่อสู้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แรกๆไม่มีครับ เทิร์นที่หนึ่งเริ่มแล้ว ตรงนี้ครับ เมืองเทียนโดน โดน โดน แปดร้อย แปดร้อย โอ้โห เมืองเทียนโดน โดนตัวเดียวครับ เหลือ สี่พัน เหลือจาก จาก โห โดนชุดนี้หนักเข้าไปจาก สี่พันห้าร้อย เหลือ สองพันหกร้อย สองพันหนึ่ง พันหก ตาย ตายใน turn แรกเลยครับ ตัวหน้า โห อย่างนี้ก็จบเลยครับ ตัวสองตัวสามไม่ต้องพูดถึงเลย <laughs> เบรกไม่ทันแน่นอนครับ โอ้ นโปเลียนบอก เฮ้ย ทำไมมึงตายไวจังวะ กูเบรกไม่ทัน <laughs> นโปเลียนถึงก็อึ้งครับ เจอสายนี้เข้าไป โอ้ย แล้วพอตัวหน้าตายนะครับ มันก็เป็นลูกโซ่ เป็นพ่วงอ่ะ เป็นพ่วงไปเลย เป็นพ่วงตามนะครับ ตัวสองนอน นโปเลียนเหลือคนเดียว อ้าว ทับหน้าทับกลางไปไหนหมด ผมเบรกไม่ทันแล้วครับ ยอมแพ้ ยอมแพ้ไม่ทันแล้วก็นอนตามนะครับ นโปเลียน ไม่ไหว ตัวแท้ง <laughs> ตัวแท้งไม่อยู่ support ไม่มี มันก็ไม่ต่างกับอะไรกับ กับอะไรอะ กับหมูในอวยเนาะ ก็จบชีวิตไปของสายตีตัวหน้านะครับ การสายฆ่าตัวหน้า โอเคนะครับ เอาคราวนี้ก็มาถึงสาย skill ฆ่าตัวหน้าเนาะ อืม สาย skill ฆ่าตัวหน้าก็จะอัดไปที่ตัวหน้านะครับ อืม อัด skill ไปที่ตัวหน้า ทำให้ตัวหน้าตายนะครับ แม้เขาจะมี มี heal เก่งๆอย่างซุนวูเนาะ ก็ heal แทบไม่ทัน เราไปดูเขาว่าเขาใส่ skill อะไรกันบ้าง skill ที่เขาใส่นะครับ ก็มีช่วยใช้ ช่วยใช้ ช่วยใช้ศัตรูเนาะ สร้าง attack damage ร้อย ร้อยแปดสิบกับศัตรู โอ้อันนี้อันนี้ฆ่าตัวท้ายได้เหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้ามันลงตัวหน้าตัวหน้าก็จะมีสิทธิ์ตายก่อนเนาะ อันนี้ลบ debuff นะครับ สร้าง attack damage สองลายอืมอันนี้ส่วนอันเนี้ยที่พึ่งสุดท้ายนี่ตัวหน้าโดนเต็มๆ พิชิตเตรียมตัวหน้าหนึ่ง turn โอ้อันนี้ตัวหน้ากับตัวท้าย ตัวหน้าก็โดนนะตัวหน้ากับตัวสองโดน อันนี้ลด damage นะครับ อันนี้ก็ป้องกันฮิว โต้เกต โต้กับดีเดือนนี่ก็ตัวหน้ากับตัวท้ายโดนทั้งคู่นะ อืม ฉะนั้น ทีมที่จะตัวที่จะโดน damage นะครับก็มีตัวหน้า ตัวสองก็โดนครับตัวสาม ตัวท้ายก็โดนแต่ว่าที่จะโดนหนักสุดก็น่าจะเป็นตัวหน้าเนาะ พอระยะอืมพอระยะเอ่อแม่ทัพของ เฟสลิกเนี่ยมันระยะสามนะครับ การใช้ skill ที่มันจะโดนตัวหน้ามีมีเปอร์เซ็นต์สูงมากกว่า ฉะนั้นนี่ก็เป็นสายฆ่าตัวหน้าของสาย skill เนาะ อ่ะเราไปดูกราฟกันว่าเขาสร้าง damage เท่าไหร่ สองหมื่นสี่ สองหมื่นสี่ damage สองหมื่นสี่เนาะมี heal จาก skill สันนิบาตอีก เจ็ดพัน กว่านะครับ ตัวนี้ก็ มี heal นี่ damage หมื่นเดี๋ยวหมื่น นี่ครับซุนวูครับซุนวูแม้จะ heal ถึงหมื่นหนึ่งเนาะ ก็ยังโดนฮะยังแทงตัวหน้ายังซับตัวหน้าไม่ได้นะ ตัวหน้าถึงกับตายเนาะ การต่อสู้ โอ้นี่ อันนี้เป็น buff เนาะ โอ้นี่โดนไปก็เจ็ดพัน หกพัน หกพันแปด เจ็ดพันหนึ่ง โอ้มีฮิวจากซุนวูเพื่อมันช่วยนะ แต่ก็ยังยังโดนไปก็หกพันสอง ห้าพันสาม โอ้ฮิวของซุนวูช่วยอีก ช่วยขึ้นมาเป็นห้าพัน โอ้นี่โดน skill ไปอีกไม่ไหวก็สี่พันหก สี่พันเจ็ดนะครับ ฮิวของซุนวูช่วยได้อีกไหม ไม่ได้ครับโอ้โดนไปก็สี่พันสามพันแปด สี่พันสองเนาะ โอ้ยื้อได้นานเหมือนกันเนาะอืมยื้อได้ถึงรอบที่สี่ โอ้โอ้ รอบห้า ซุนวูฮิวไม่ออกครับซุนวูฮิวไม่ออกโดนครับตัวหน้าเริ่มโดนแล้ว damage ซัดเข้ามาเต็มเต็ม พันสอง แปดร้อยหกสิบคุณมูคุณมูฮิวได้ไหมไม่ได้ครับ โป้งไม่ไหวแล้วนี่ สามร้อยห้าสิบสาม นอน โอ้ เสร็จแล้วครับพอตัวหน้าตาย ตัวสองตัวสามก็ เหมือนขาดแท้งอ่ะ ก็คือจบชีวิตอย่างเดียวนะครับก็ แน่นอนไม่มีปัญหาเลยอันนี้ตัวตัวท้าย leader ตายด้วย leader ตายก่อนครับ leader ตายก่อน เหลือซุนวูตัวเดียวพอ leader ตายก็แพ้นะครับอืม นี่ก็เป็นสาย สายฆ่าตัวหน้าของ skill เนาะ โอเคนั่นก็เป็นสองสายในการฆ่าตัวหน้านะครับอืม ช่วงนี้พี่ก็งานเข้าเนาะ ไม่ค่อยมีเวลามาเล่นกับน้องๆเลย ยังไงก็ขอให้สนุกกับ Civilization Eras and Allies นะครับก็ น้องๆก็พักผ่อนกันบ้างเนาะอย่าเล่นหักโหมกันนะ เล่นเพื่อ เอ่อคลายเครียดครับอย่างรู้นั่นเองอย่าไป อ่าอย่าไปเขาเรียกอะไรวะ อย่า อย่าไปหมกมุ่นมากนะครับอืมเล่นพอสนุกนั่นเองโอเค ยังไงวันนี้ผม boysatogaming ขอตัวไปก่อนครับ อืมสวัสดีครับ